สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับพ้อกันมื้อนี้ก็ เป็นวันที่ 5 ตุลาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ฝนฟ้าในภาคอีสานตอนบนของเฮานี่ก็ถือว่านะครับได้คลี่คลายไปนะครับสำหรับฤดูฝนปีที่ผ่านมานะครับ ฤดูฝนปีนี้ก็หมดแล้วนะครับผ่านมาแล้วนะครับต่อไปนี้ก็สิเป็น ช่วงปลายฤดูฝนเข้าฤดูหนาวนะครับเดี๋ยวทางกรมอุตุเองนะครับก็สิประกาศ ว่าปีนี้เข้าฤดูหนาว วันใดมื้อใดนะครับทาง ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็สิได้นำมาประกาศให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับช่วงนี้นะครับก็ถือว่าฝนน้อยลงไปหลายนะครับแทบบ่มีกันเลยทีเดียวนะครับ จะได้ก็ตามนะครับในเดือนตุลานี่นะครับยังมีฝนตกอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเป็นฝนที่ ตกปลายๆนะครับเป็นฝนหัวลมหนาวนะครับก็คาดว่าช่วงประมาณ อีกจัก 5-6 มื้อนะครับน่าจะมีฝนตกลงมาได้นะครับในบางพื้นที่นะครับเป็นฝนบางแห่งฝนเล็กน้อยนะครับเป็นส่วนหลายนะครับช่วงมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนี่นะครับก็ยังบ่ทันมีฝนนะครับ ข้อมูลสภาพอากาศเนาะนะครับเห็นว่าความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนี่แผ่ลงมาปกคลุมในประเทศไทยตอนบนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเฮ็ดให้ช่วงนี้นะครับมีอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นในตอนเช้านะครับกลางวันนะครับก็อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นก็จริงแต่ก็บ่ค่อยร้อนนะครับบ่ค่อยร้อนปานใดแต่ว่าแดดจัดนะครับเมฆบ่ค่อยมีนะครับ ในหลายๆพื้นที่นะครับภาพดาวเทียมก็เห็นว่าบ่มีเมฆที่ปรากฏเห็นนะครับส่วนมากก็สิเป็น เมฆที่อยู่สูงๆนะครับที่ลอยมาบ้างนะครับดาวเทียมแล้วก็มาเบิ่งเรดาร์นะครับเรดาร์ขอนแก่นเรดาร์สกลนะครับก็บ่มีฝนในช่วงนี้นะครับตามการคาดการณ์แล้วภาคอีสานบ้านเฮานะครับช่วงนี้ก็มีแต่อากาศเย็นนะครับมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับมีแต่อากาศเย็นอุณหภูมิลดลงได้เล็กน้อยนะครับ เป็นบางพื้นที่นะครับสูงสุดในช่วงกลางวันก็ประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วอากาศเย็นๆนี่นะครับจะอยู่ลักษณะนี้ไปอีกจนประมาณวันที่ 10นะครับหลังจากนั้นอาจจะมีฝนตกลงมาได้นะครับหลังวันที่ 10 ไปนะครับคาดว่าจะมีฝนตกลงมาได้นะครับในหลายๆพื้นที่นะครับเป็นฝนเล็กน้อยนะครับฝนหัวลมหนาวมานะครับเดี๋ยวทางอุตุเองคอยติดตามว่าอากาศเปลี่ยนเป็น ฤดูไปนะครับจะได้มาแจ้งมาบอกให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันอีกทีนึงนะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับมา เอาข่าวมาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาตอนนี้นะครับอากาศช่วงนี้ก็บ่มีฝนนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน